อุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถไฟเมื่อช่วง 5 ทุ่มของคืนวันที่ 28 ตุลาคม 2565 บริเวณทางตัดรถไฟแยกท่าหิน เขตอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี โชคดีที่คนขับรถยนต์ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก โดยผู้ขับขี่รถยนต์เป็นชาวบ้านตำบลนาวุ้ง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตัวเองใช้ทางนี้เป็นประจำ แต่วันนี้เกิดหลับในจึงเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น พร้อมฝากเตือนถึงผู้ขับขี่รถยนต์ หากเกิดอาการง่วงให้จอดพักผ่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ในส่วนของความเสียหายของตัวรถไฟได้รับความเสียหายเล็กน้อย นอกจากนั้นยังมีเครื่องกั้นที่เกิดความเสียหาย และตู้จ่ายไฟเครื่องกั้นก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน
ผู้ได้รับบาดเจ็บ นี่ฮะเป็นเจ้าของรถเดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายหน้าเขานะครับแต่จะถามเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเหตุการณ์เป็นยังไงครับน้อง
เหมือนหลับครับ
ครับอ๋อโชคดีนะไม่เป็นไรนะห้อยพระอะไรเนี่ย
ไม่ได้ห้อย
เห็นเครื่องกั้นไหม
ไม่เห็นเลยครับหลับครับ
ไม่เห็นหลับอ๋อ
ครับ
โชคดีนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าโชคดีครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
ครับครับแล้วเป็นคนที่ไหนครับน้องคนที่ไหน
นาวงครับ
อ๋อบ้านอยู่นาวุ้งแล้วจะกำลังจะไปไหนเนี่ย
กำลังกลับบ้านครับ
อ๋อเข้าเมืองออกจากเมืองมาจะเข้านาวุ้ง
ครับผม
โอเคโอเคเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ไม่เป็นไร มาคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวครับ
เดียวโอเคครับ ไม่เจ็บไม่อะไรนะ
ไม่เจ็บครับ
อ๋อ อุทาหรณ์เรื่องนี้สอนว่ายังไง
ง่วงก็นอนครับ
อ๋อหลับใช่ไหม
ครับ
หลับ เราไม่เห็นว่าเป็นทางรถไฟ
หลับครับ
หลับเราคุ้นกับทางนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมกลับทุกวันอยู่แล้ว
แต่หลับใน
หลับครับ
อ๋อ น้องมาถึงนานยังของมูลที่
พอแจ้งปุ๊บก็มาถึงนะครับ
เรามาถึงเราเห็นอะไรบ้าง
เห็นรถสภาพนี้แล้วคนเจ็บคลานออกมาจากรถแล้วครับ
กำลังคลานออกมา
ใช่ครับ
อ๋อ
บาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ถือว่าดวงดีนะ
ดวงนี้ครับ
ดูคนขับนะครับบอกว่าเป็นคนนาวุ้งนี่ฮะนาวุ้ง อำเภอเมืองนี่ครับแล้วก็ยอมรับ บอกกับเราเมื่อสักครู่ว่าเขาหลับในแล้วก็บอกอีกว่า เวลาขับรถเนี่ยหลับเนี่ยง่วงๆเนี่ยอย่าฝืนนะครับ เขาเป็นคนเขาบอกว่าคุ้นกับเส้นทางดีนะครับแต่ว่าเกิดจากการหลับ ก็เลย มาค่อมกับรางรถไฟ ทำให้รถไฟชนนะครับแล้วก็โชคดีที่ไม่บาดเจ็บเท่าไหร่นะครับ
อ๋อลุงยืนอยู่หลังไม้กั้น
เข้ามาฝั่งนี้
ชนไม้กั้นก่อนใช่ไหม
แล้วชนไม้กั้นแล้วก็เข้าไปชนหัวรถไฟ
อ๋อ
ผมพุ่งหนีเอาเลยวิ่งหล่นเลยหายเมาเลยอะ
ใจสั่นเลย